เอาให้หมดมืออย่านะมืออย่า มืออย่านะเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เร็ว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 โอ้โห จะหมดไหม
ก็ถือว่าคนเสื้อสีชมพูเก่งกินก็ได้
เอาพี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
ตายจะหมดแล้ว
น้าอ๋อยังไม่ได้สักคำเลย น้าอ๋อยังไม่ได้สักคำ เฮ้ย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  พี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
เคี้ยวหมดก่อนเคี้ยวหมดก่อน
เอานะครับเอาไอ้แกมึงได้คำเดียวนะ น้าอ๋อยังไม่ได้เลย เฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันเฮ้ยอย่าแกล้งกันได้
อย่าแกล้งกัน
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอากัดเลยกัดเลยโอ้โห
ยังเหลืออยู่
พวก เอ้ย ไม่มีฟันนี่หว่า ไม่มีฟันนี่หว่า เอา
เอาแล้ว
หมดแล้วจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเหลือคำเดียวพี่เล็กจะหมดแล้ว
เอาเรียวนับเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแกล้งกันเอาเดี๋ยวหอตามมาติดเอาหอตามมาติดพี่เล็กไม่เอาพี่เล็กไม่เอาพี่เล็กพลาดนะพี่เล็กพลาดนะ เฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้ง เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วเอาหมดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คำเดียวคำเดียว
เอาน้าอ๋อชนะน้าอ๋อชนะ น้าอ๋อชนะ
สองคน
น้าอ๋อชนะ
สองคนสองคน
พี่เล็กไม่หมด
สองคน
น้าอ๋อชนะ
จะไปแข่งชาติทำไม
โอ้ยเอาไปรับของรางวัลไปรับของรางวัลอ๋อไปรับของรางวัลก่อน
ไปรับของรางวัลครับ
โอ้โห
รับของรางวัล
นะครับเฉียดฉิวมากเลยนะครับ
รางวัลไหนครับ
แสงวันติดขนาด
ของคุณป้าครับ
พี่เล็กจะหมดอยู่แล้วเชียวมามัวแต่เล่นนะมัวแต่เล่นจะหมดอยู่แล้วเชียว โอ้โหน้าอ๋อมามืดมากเลยนะครับ
นี่
ก็บอกว่าให้ตะครุบให้หมดไม่ยอมตะครุบ
อีกคนหนึ่งมา อีกคน
เอารางวัลปลอบใจไปเอารางวัลปลอบใจไป
อีกคนหนึ่ง
นะครับสนุกสนานกันนะฮะสนุกสนานกันนะครับวันนี้ โอ้โห ได้อะไรได้อะไร
ได้อะไร
ได้อะไรวะ
ไม่รู้
ได้อะไรวะ เอากล่องใหญ่เหรอ เอาเปิดดิเปิดเลย
เปิดดู ข้างในมีอะไร
อันนี้